ที่เหลือครับมาถึงคู่สองวันนี้นะครับชกในพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ฝ่ายแดงอสูรน้อยนะครับศิษย์จ่าสิงห์น้ำเงินรุ่งเรืองเล็กนะครับศิษย์หลวงตาครับ
อ่ะตามต่อเลยครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดมวยดีวิถีไทยของเราในวันนี้ครับ อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับ น้องชายของเหลี่ยมเพชร ชื่อเล่นว่าเจ้าเต้นะครับนักชกวัยยี่สิบสี่ปีจากอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ค่ายพ่อขุนผาเมืองกองทัพภาคที่สามเพชรบูรณ์ครับมีร้อยตำรวจโทสิงหาปัญญาเมานะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ จ่าวัดทัพภาคสามครับเป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนควบคุมดูแลการฟิตซ้อมครับ วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ เจ้าเสกนะครับนักชกวัยยี่สิบสองปีจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ครับ จบการศึกษาชั้นม สาม มีคุณตาดำแล้วครับ ตาประโคนครับ เป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มี คุณวินนะครับ แท็กซี่เป็นทีมงานสตาฟเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนครับ ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฟ้าลิขิตและก็สภาราชครับ นี่เป็นหลานชายของฟุกน้อยนะครับเป็นดาวรุ่งในสังกัดของเพชรยินดีวันนี้ส่งมาร่วมสร้างสีสันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณเสี่ยดาวขอบคุณเสี่ยโบ๊ทขอบคุณทีมงานเพชรยินดีทั้งหมดด้วยครับ
อ่ะ
นอกเหนือจากนั้นก็เรียกว่า อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่องของการถ่ายทอดสดทางแพลตฟอร์มของออนไลน์ครับแอปพลิเคชันของพรายทีวีนะครับดูชัดดูเร็วดูได้ทุกที่ครับเหมือนชิดติดขอบเวทีไม่มี delay ครับ
อ่ะมาลุ้นบนเวทีนะครับฝ่ายแดงอสูรน้อยน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับของศึกมวยดีวิถีไทยนะครับช่องแปดช่องแปดทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาก็เที่ยงครึ่ง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
นั่นแหละครับทางด้านของอสูรน้อยนะครับ ผลงานสามไฟที่ผ่านมาล่าสุดชนะน็อกยกสองพญาครุฑสออิสระโชติที่นี่ครับแล้วก็แพ้คะแนนฉัตรชัยสอตระกูลสิงห์ที่กองทัพอากาศ ล่าสุดชนะน็อกทางด้านของพลอยทวีศักดิ์ นั่นแหละครับวันนั้นสับศอกชนะน็อกยกสองนะครับสิบห้าธันวาคมปีที่ผ่านมาครับ ส่วนทางด้านรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาหรือว่าเกียรติฟ้าลิขิตหลานชายของฟุกน้อยนะครับ ก็ต้องบอกว่าหายไปนานครับเพิ่งจะกลับมาใหม่ได้ไม่กี่ไฟต์นะครับ ก็มาแพ้น็อกเพชรเอเชียบางแสนไฟขับชนะคะแนนเพชรใหม่ดาบลันสารคามแล้วก็ล่าสุดไปชนะสัตวัฒน์อวัฒนาที่จังหวัดสุรินทร์มาครับ
อ่ามีลูกหนักนะครับเดินเข้าหาเลยนะครับ อสูรน้อยครับกำปั้นซ้ายครับตอนนี้ก็เป็นอาสาสมัครทหารพรานอยู่ที่กองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับค่ายพ่อขุนผาเมือง ขยับเดินครับ ขวาของรุ่งเรืองเล็ก รุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาและว่าเกียรติชัดชัย ยังไม่ปล่อยของนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังตัวกันอยู่พอสมควร หมัดสายตรงของอสูรน้อย
บนเวทีวรชิตชัดชื่นนะครับกรรมการมือดีนะครับซ้ายกับขวาครับยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนนะครับต่างศึกด้วยครับ เพชรยินดีกับมวยดีวิถีไทยครับ ทางด้านของ อสูรน้อยนะครับ วันนี้ได้ต่อยในบ้านแล้วครับ ในขณะที่รุ่งเรืองเล็กวันนี้เป็นทีมเยือนครับแม่ทรงผมน่ารักมากๆนะครับ
นี่ครับขยับเข้าไปครับแม่หมดยกซะก่อน
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณคุณบุญเจริญยั่งยืนด้วยครับ สำหรับการสนับสนุนนะครับตามกันต่อครับบนเวทียกที่สองนะครับคู่ที่สองของการถ่ายทอดสด หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เท่ากันแล้วครับ อสูรน้อยศิษย์จ่าสิงห์ครับ กับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตา เนี่ยครับเปิดเกมขยับเข้ามาครับหมัดซ้ายกระแทกไปก่อนแล้วครับทางด้านของอสูรน้อยครับ น้องชายของแหวนเพชร พี่ชายนั้นมาชกไปแล้วนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาวิ่หมัดขวาลวงทองครับซ้ายครับซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับ อย่าไปล้อเล่นกับแข้งซ้ายทางด้านของอสูรน้อยครับรุ่งเรืองเล็ก อ่าเนี่ยครับ ในขณะที่รุ่งเรืองเล็กแข้งขวาครับศอกขวานี่อันตรายมากๆครับ สำหรับดาวรุ่งรายนี้ครับ อ่า วันนี้ข้ามศึกมาแล้วครับมาที่สนามมวยเยาวชนกองทัพอากาศท่านผู้ชมอย่ากระพริบตานะครับเดี๋ยวมาดูครับ ช็อตเด็ดๆ
เตะซ้ายครับอสูรน้อยครับเน้นลูกหนักแล้วครับ ดูว่ารุ่งเรืองเล็กเกมจะเปิดตอนไหนนะครับนะตอนนี้ก็ ดูเหมือนอยากจะดักแทงเข่าขวาครับเข่าแหลมแทงเจ็บครับ ความเป็นมวยนี่ก็อยู่ที่รุ่งเรืองเล็กแน่นอนครับ ซ้ายครับอสูรน้อยครับ ขยับเข้าไป ตอนเข้ามุมอับครับพยายามดักแทงเข่าซ้ายหน้า ขยับเข้าไปอีกทีนึงไกลนิดชิดหน่อย หวดไม่หวดครับหวดไม่หวดแม่ซ้ายไม่เข้าครับรุ่งเรืองเล็กยกขวาบัง
อ่ะขยับไป อสูรน้อยนะครับซ้าย ซ้ายอสูรอสูรต้องแรงเอาขวาโอ้โหลูกนี้สวยนะครับรุ่งเรืองเล็กเตะศาสตร์มาเลย
นั่นแหละครับมาคืนได้แล้วครับทางด้านของอสูรน้อยแข้งซ้ายครับ ขยับเดินก็จริงเลยครับทางด้านของอสูรน้อยแต่ว่ารุ่งเรืองไว้ครับ เนี่ยครับพยายามจะหาจังหวะจับจังหวะแล้วครับ แล้วก็สาดแข้งขวาสวนคืนมาครับใกล้เคียงแล้วครับรูปร่างคล้ายคลึงเลยครับ แต่ว่าเนี่ยครับหนักแรงด้วยกันคู่เลยครับโอ้โหเนี่ยครับติดการ์ดนิดเดียวครับ
ก็อยู่ที่ว่าจะพลิ้วได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าครับรุ่งเรืองเล็กครับ อาวุธแกเยอะนะครับความเป็นมวยการยืนมวยนะครับเพียงแต่ว่าจะเป็นนักมวยที่ชกตั้งรอตั้งรับเท่านั้นเองครับดูว่าความดุดันของอสูรน้อยครับจะกดดันรุ่งเรืองเล็กได้ไหมครับ เอาละครับเริ่มเดินเร็วขึ้นนะครับเกี่ยวเกี่ยวแล้วหมัดซ้ายตรงครับอศอกซ้ายครับ
โอ้โหต้องบอกว่าอสูรน้อยครับ <coughs> อะไรเหลือเกินนะครับแพ้ชนะไม่รู้เลยครับแต่ว่าตอนนี้ชิงออกก่อนชิงทำก่อนแล้วครับอสูรน้อยครับ ในฐานะเจ้าบ้านแล้วครับ มายังนิ่งอยู่ครับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาเก่าเกมกระดูกดีประสบการณ์สูงครับเบอร์ใหญ่ๆครับ ในสังกัดของเพชรยินดีก็ปะทะมาหมดแล้วครับวันนี้ข้ามศึก เอาแล้วครับเข่าขวาดันออกไป ยังนิ่งดีครับที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโดนหนักๆมาหลายดอกแล้วนะครับ
เอาลุ้นต่อ อสูรน้อยติดไปอีกซ้ายนะครับซ้ายเอารุ่งเรืองเล็กออกข้างนิดนึงลุ้นเอาซ้ายสวยเลย
ขยับเข้าไปครับ ขยับเข้าไปครับ เพื่อเตะขวาครับเตะยัดครับอโมดยก
นี่นะครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับแม่อสูรน้อยกับเรื่องรุ่งเรืองเล็กนะครับโอ้โหขวาตัดลำตัวอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์สองนะครับหกหกสอง หกห้าห้าห้านะครับจากเคมอเตอร์แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับชูชีพตรีโภคาด้วยครับ
ขอบคุณแอนตาซินครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องต้องแอนตาซินครับแอนตาซินเยลเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวแล้วก็ปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่า
ตามกันต่อแล้วครับ คู่ที่สองของเราในวันนี้สิงห์เหนือเจอเสืออีสานของแท้แล้วครับ ทางด้านของอสูรน้อยครับเนี่ยครับเปิดเกมขยับเข้าหาเชื่อว่ายกนี้ของจริงน่าจะมาแล้วครับเอาละครับแข้งซ้ายนำครับปล้ำในถึงตัว วงในตีได้ไหมครับตั้งแขนเอาไว้แล้วครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ หลานชายแท้ๆของฟุกน้อยแล้วครับ อ่าคนที่ทำมาก็คนเดียวกันแหละครับก็คือคุณตานะครับ
ใช่ครับอาขยับเข้าไปครับอสูรน้อยอ้าวเตะขวาครับอืมโดนซ้ายโต้ครับ แกแข็งแรงนะครับโอ้เตะซ้ายครับทางด้านของอสูรน้อยเอาเจอเข่าขวาของรุ่งเรืองเล็กครับ เอาละครับต้องรู้ว่าเจอมวยทรงนี้ต้องแก้ยังไงล่ะครับประสบการณ์ก็มีพอตัวทั้งคู่ครับเอาฮุกขวาโยนเข่าขวาครับอสูรน้อยครับมีลูกติดตามมีลูกโชว์ลูกฉายเอาเจอเข่าขวาอ่าละในนายต้องใช้ความได้เปรียบตรงนี้หรือเปล่าครับรุ่งเรืองเล็กครับอ่าเด้งตีขวาแล้วก็คาไว้
เอานี่นะครับแม่ หลุนเลยอสูรน้อยนะครับแดงรุ่งเรืองเล็กจ้องจ้องเอาสายไปติดการอยู่รุ่งเรืองอย่ารอแม่ขวาสวยของรุ่งเรืองเล็ก
เอาละครับเกมเปิดแล้วนะครับ ทางด้านของอสูรน้อยท้าดวลชวนทะเลาะเลยครับ โอ้โหถึงอาวุธถึงใจครับอย่างที่เรียนไปนะครับ ของจริงมาแล้วครับยกนี้ครับรุ่งเรืองเล็กก็ต้องบอกว่านิ่งดีเหลือเกินประสบการณ์สูงอยู่แล้วครับ เนี่ยครับวงในรัดล็อกสะพายแรกครับทางขาแล้วครับไล่บนไล่ล่างไล่แขนไล่ขาได้จังหวะเข่าขวาเด็บไปก่อนแล้วครับ
เอาละครับล็อกแล้วตีซ้ายครับนี่ครับวงใน วงในครับเสียบขวาแล้วก็คาไว้ครับ อ่าปล่อยของกันทั้งคู่แล้วนะครับจุดเด่นจุดแข็งของตัวเองครับงัดออกมา เดินต่อนะครับอสูรน้อยครับ ว่ากันในเรื่องของความหนักหน่วงครับสาดแข้งซ้ายไปโดนแข้งขวาบวกหมัดซ้ายครับ ฮุกขวาแล้วก็แทงเข่าขวาโต้มาครับรุ่งเรืองเล็ก พาเข้าเชือกพาเข้ามุมตีเข่าและก็ยังจะยังยันอยู่นะครับเข่าซ้ายของอสูรน้อยแล้วก็พยายามยกบังฮะ
โอ้โหคู่นี้ ต้นยกกลางยกปลายยกเลยอสูรน้อยแดงนะน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กเอ้าแม่รุ่งเรืองเล็กก็รูปร่างแกดีด้วยนะครับคอยบางและโตเอ้าตีขวาไป ซ้ายมาเอ้าอสูรมา
เอาละครับดักแทงด้วยเข่าขวาดันไปครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ ฉาบฉวยสวยงามนะครับได้คนละอย่างดีคนละแบบนะครับมาถึงตรงนี้อสูรน้อยได้เดินได้ขยันได้แข็งแรงครับในขณะที่รุ่งเรืองเล็ก เนี่ยครับได้ทรงได้อาวุธเลยครับมาแข้งขวา วนออกทางขวานะครับ ถนัดขวาอยู่แล้วครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็ก
ขวาหลุดนะครับ จะมีความเหลียวหลังหน่อยเจอเข่าขวาครับดักเอาไว้ครับจากรุ่งเรืองเล็กโอ้ยดักขวาครับด้วยเข่าครับขณะที่อสูรน้อยต่อยซ้ายนะครับเตะซ้ายหลุดไป อ่าขยับขยับเข้าไปครับโดนเข่าขวาของรุ่งเรืองเล็กเกี่ยวได้เกี่ยวได้ไม่คืนนะครับเพราะว่าอสูรน้อยเตะมาโยนเข่าขวาไปอีกทีนึงหมดยกครับ
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนเลยนะครับฝ่ายแดงอสูรน้อยน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กมาซ้ายกับขวานะครับต่อยกันได้เสียเลยทีเดียวอย่าลืมว่านึกถึงโตโยต้านะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ครับ
จังหวะดักแทงเข่าขวานะครับของรุ่งเรืองเล็กครับ นี่ครับดักแทงเข่าขวาครับเตะซ้ายมาครับโต้คืนนะครับอสูรน้อยครับ อพอพี่แจ๊ดบอกเมื่อสักครู่นี้แหมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยฮะคงจะจำรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาคนนี้ได้นะครับ <laughs> บางคนนี่หายไปจากวงการมวยเลยหมด <laughs> โอ้ประมาณว่าร้อยละบาทนะครับแพ้พลิกแพ้ให้กับก้องกุลาเจี๊ยบรันมิทานะตอนนั้นครับแล้วมาเป็นก้องกุลาจิตเมืองนนท์ณปัจจุบันครับที่รังสิต
อ่า ก็เพิ่งจะต่อยไปเมื่อวานนะครับก้องกุลาโอ้ยโอ้โห เอาแล้วครับสุดขาแข้งเลยครับดอกนี้
โอ้โห
เอาแล้วครับมาจะมีช็อตต่อเนื่องหรือไม่ใส่แล้วครับ อสูรน้อยครับอ่า โอ้โหเสียวไส้ครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาหัวใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเลยครับ
โอ้โหยังมีโชคเนี่ยกรรมการมากรรมการไม่ไม่ไม่มีโอกาสได้นับว่างั้นเอาใส่เลยใส่เลยฝ่ายแดงอสูรน้อยน้ำเงินรุ่งเรืองเล็กครับ
แม่เพิ่งพูดจบนะครับแม่เพิ่งจุบพูดจบปุ๊บโดนเลยครับโอ้โหเอาเตะขวาครับรุ่งเรืองเล็ก อสูรน้อยเดินนะครับ เตะขวาครับโดนหมัดของอสูรน้อยครับต้องเดินเร็วนะครับอสูรน้อยครับทำดีแล้วครับโดนแข้งขวาของรุ่งเรืองเล็กแข้งซ้ายแข้งซ้ายสวยเลยนะครับอสูรน้อย เตะขวาคืนไปครับรุ่งเรืองเล็ก ขยับขยับครับ แม่ ยังไงยังไงครับเข่าขวาครับ อืมพอพูดถึงก้องกุลาก็เหมือนภาพกลับมาหลอกหลอนอีกครั้งหนึ่งครับเอาตีข่าวตีข่าวแต่ว่าทุกอย่างมันยังไม่จบเลยครับ
อ่านั่นแหละครับเด้งขึ้นมาเร็วครับ รอดจากการโดนนับไปแต่ว่ามันจะลบภาพนี้ได้หรือเปล่าครับทางด้านของเนี่ยครับรุ่งเรืองเล็กไม่ถอยแล้วครับ อสูรน้อยเดินไม่เดินครับเดินไม่เดินกลางเวทีนะครับแข้งขวาเน้นๆแล้วครับอ่าเชื่อว่ายกนี้ครับ ยกนี้ครับอ่าน่าจะเป็นอีกยกแล้วครับยกคุณภาพนะครับอ่า แข้งขวาอัดเข้าไปครับ อ่าล็อกไว้ทางด้านรุ่งเรืองเล็ก วงในครับอ่าเข่าซ้ายตีแล้วคาตีแล้วคาครับขวางหน้าคาไว้กรรมการแยกออกมาครับวรชิตแชมชื่นครับ
มา
ตามต่อนะครับน่าสนใจเลยครับ
โอ้โหนี่เอาตั้งไว้รุ่งเรืองเล็กถอยอีกถอยอสูรน้อยใส่ไล่หลุดมาขวาไป
ดูฮะไม่ยอมเดินนะครับรุ่งเรืองเล็กแต่ว่าเป็นอสูรน้อยที่ปิดเกมเดินของรุ่งเรืองเล็กนะครับเอาละครับหมัดซ้ายนี่ไม่โดนครับ โอ้ต้องต้องต้อง ต้องนึกดูนะครับว่าแม่ไอ้แผลโดนหวดสุดเนี่ยอ่าอ่าเป็นอสูรน้อยเดินอ่าก็ว่ากันไปตามเกมนะครับมันอยู่ที่แผนของนักมวยด้วยครับขยับเข้าไปครับเอาเตะขวาของรุ่งเรืองเล็กครับอ่าจะเตะมาเจอถีบครับ ขยับซ้ายครับอสูรน้อยโดนขวาโต้ครับต่อยแม่มีต่อยล่างแล้วขึ้นบนเอาเตะซ้ายโดนขวาคืน
อืมเนี่ยครับ ไม่ผิดหวังแล้วครับคู่ที่สองคู่รองของเราในวันนี้ครับ อ่า สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับขยับเดินเหมือนเดิมครับทางด้านของอสูรน้อยหลุด อ่าแข้งขวาครับ โอ้โหเนี่ยครับเดี๋ยวดูนะครับว่าความพยายามของอสูรน้อยครับจะประสบความสำเร็จหรือไม่ครับลุ้นกันยาวๆเลยครับ รุ่งเรืองเล็กเนี่ยครับอ่าแข้งขวาขึ้นมา ถอยออกมานิดนึงถอยตัวออกมานิดนึงถีบไว้ครับ
อ่ะแม่ ไม่รู้ใครหมดนะครับตอนนี้ ออกขวาหน้าครับ อ่าไม่หวดคืนครับรุ่งเรืองเล็กถีบซ้ายครับเกี่ยวแล้วหมัดนี่หากไปครับหมดยกพักกินน้ำด่วน
นี่เลยครับมาดูภาพช้าก่อนนะครับลูกไหนนะครับขวานี่ฮุกขวามาทีนึง ปังเตะนี่หัวเลยนะครับสุดไปแต่ว่าโชคช่วยนะโอ้กรรมการไม่ไม่นับยังไม่ถึงนี่แหละครับต้องใส่อีกเลยอสูรน้อยนะครับแต่ว่ารุ่งเรืองเล็กก็คอยป้องกันไว้โดดแล้วก็อึดไว้ก่อนอึดไว้ก่อนนี่ล็อกไว้ล็อกไว้กระซวกกระซวกเข่ามา นี่เลยครับ เอาปังมาแทงไปอีกดอกหนึ่ง หลุดมานี่เดี๋ยวมาโดนกลางหลังเลยทีเดียวนะครับนี่แหละคู่นี้โอ้โหต่อยกันมันจริงๆเลยทีเดียว
ต้นน้ำปลายน้ำนะครับเดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับยกนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับดูว่าจะพลิกไปอีกกี่ตลบนะครับเอาเตะซ้ายครับอสูรน้อยเตะขวาครับเกี่ยวแล้วคืนเข่าขวาครับรุ่งเรืองเล็ก หาเหลี่ยมตีได้ไหมครับ ตีได้ไหมแม่พยายามจะยกยกไม่ได้นะครับ อ่าแยกออกมาครับเดินต่อนะครับอสูรน้อยเป็นฝ่ายเดินนะครับอ้าว จะต่อยโดนทีบ
อ่าเนี่ยครับถอยตัวออกมาแล้วครับ ทางด้านของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ อ่าผ่อนหนักเป็นเบาแล้วนะครับแยกออกมาครับวรชิตจำชื่นไล่ต่อครับทางด้านของอสูรน้อยเดี๋ยวดูนะครับว่าความพยายามของเขาจะสำเร็จหรือไม่ครับหมัดซ้ายศอกซ้ายนะครับใส่เข้าไปครับซ้ายทั้งแถบอยู่แล้วนะครับ ซ้ายหนักซ้ายแรงนะครับ อ่าลำหนักๆแล้วครับทางด้านของอสูรน้อยแต่ว่าเนี่ยครับ รุ่งเรืองเล็กอย่างที่ทุกท่านทราบประสบการณ์สูงครับถอยมา เนี่ยครับจากสามเหลี่ยมอีกมุมหนึ่งมาอีกมุมหนึ่งวงในรัดรวบล็อกเอาไว้แล้วครับ
แม่ก็แม่แกล็อกไว้เลยรุ่งเรืองเล็กอสูรน้อยไล่อีก ต้องไล่ไล่อย่างเดียวเอาซ้ายไปโดนไม่เต็มโดนไม่เต็มล็อกไว้อีกรุ่งเรืองเล็กแกถ่วงเวลาไว้เลยนะครับ
แยกออกมาครับวรชิตจำชื่น ไล่เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยครับเดินเร็วด้วยครับทางด้านของอสูรน้อยครับวงใน อ่า วงในตีไม่ชัดนะครับกรรมการต้องแยกออกมาในขณะที่รุ่งเรืองเล็กแน่นอนว่าเนี่ยครับ เขาก็มีประสบการณ์จากยกที่ผ่านมาครับต้องต่อยละเอียดแล้วครับการ์ดนี่ไม่มีตกแล้วนะครับ
อืมสับศอกซ้ายครับ แม่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำไม่ได้นะครับอสูรน้อยขยับเตะซ้ายศอกซ้ายแม่ผิดเหลี่ยมผิดเหลี่ยมไปเล็กน้อย อ่า วร
ชิด
วรชิตแม่ งงเอาสอบสับศอกซ้ายครับอสูรน้อย วรชิตช่ำชื่นนะครับเอาแยกออกมาครับมีเวลาเหลืออยู่หนึ่งนาทีเศษๆครับ
อ้าวนี่แหละครับแม่ ดูทั้งเมืองป่าเปียกด้วยนายกอบตกองขนุนกัมปนาทชูสวัสดิ์อ้าวลุ้นมา แม่ โอ้โหรุ่งเรืองเล็กครับ นี่ตอนนี้ก็ตีกันเชียงแล้วมาวิ่งใส่อย่างเดียวเลยอสูรน้อยเอาเอาโดนรัดโอ้โห
เอาอีกแล้วครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช็อตนะครับ โอ้โหเนี่ยครับหลบเข่าแต่หลบไม่พ้นนะครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ เอาละครับชุดนี้ทางด้านของอสูรน้อยไม่เดินแล้วครับ
ครับโอ้โห แม่ ก็ต้องชื่นชมในความขยันความตั้งใจของเขาแหละครับอสูรน้อยครับรุ่งเรืองเล็กเองก็พยายามชกในเกมของตัวเองครับ อ่าที่เหลือก็เป็นมุมมองของกรรมการด้านล่างสามท่านแหละนะครับมีมุมมองอย่างไรครับ แต่ตอนนี้เหตุการณ์สงบแล้วนะครับ นักมวยไม่เข้าแล้วครับ อ่าน่าสนใจครับจะชูทางไหนฮะ
นะครับน่าคิดนะครับเรามีหน้าที่บรรยายครับส่วนคนที่ให้คะแนนนั่งอยู่ในกล่องเลยครับทั้งสามท่านครับ ชัดชัยสอนทาสุนทรศรีวลาแล้วก็พรประเสริฐนิลภายนะครับ ก็ วัดใจกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านเลยครับจะออกหน้าไหนครับจบแล้วนะครับบนเวทีนี่เป็นภาพที่สวยงามน่ารักครับ โอ้สุดๆไปเลยครับ คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับอสูรน้อยครับทางด้านของรุ่งเรืองเล็ก ศิษย์หลวงตานะครับ อ่ะมาครับ คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับอย่างที่เรียนไปครับชัดชัยสอนทาสุนทรศรีบัวลาแล้วก็พรประเสริฐนินภายครับ รวมคะแนนแล้วก็หันไปชูมือครับทางด้านของอสูรน้อยครับ โอ้โหเอาแล้วครับ คู่ที่สองของวันนี้ครับอสูรน้อยครับ เป็นฝ่ายพลิกมาชนะคะแนนทางด้านรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตาครับ โอ้โหเนี่ยครับ รถพระป่าคว่ำเลยครับ
มวยดีวิถีไทย